สวัสดีทุกคนนะครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับผมต่อจากเมื่อวานนะ วันนี้ไข่แดงดองน้ำปลาของเราก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง พี่หมอก็ ค่อนข้างลุ้นมากเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในการทำไข่แดงดองน้ำปลาของพี่หมอเลย จะมีข้าวสวยร้อนๆอันนี้นะ มีนี่ไข่แดงดองน้ำปลา มีซุปนะครับ เป็นซุปเห็ดหอมนะครับ ซุปเห็ดหอม อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีเป็นตัวนี้นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดขาดไม่ได้เลยนะครับ ใครที่ทำไข่แดงดองน้ำปลาเนี่ยต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับรสเด็ดนะครับ อันนี้นะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นกระเทียมโทนนะครับเป็นกระเทียมโทนนะ วันนี้เราทานแก้มกับตัวนี้ด้วยเนี่ยผักกาดแก้วตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จากโครงการหลวงหวานกรอบมากนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เราตัก ไข่แดงมาฟองหนึ่งนะครับเอาไหนดีอันนี้ดีกว่า อันนี้นี่ นี่อันนี้ โอ้ไข่เนี่ยมันเซ็ตตัวแล้วนะครับ มันเซ็ตตัวแล้วนะนี่เป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับ ชึบ นี่โปะลงไปแบบนี้ ดูสิว่า หน้าตามันเป็นยังไงบ้าง ตักกระเทียมกับพริกมานะครับ กระเทียมกับพริกเพิ่มมาเลยนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็โปะลงไปแบบนี้นะครับ นี่บนไข่แดงกับข้าวสวยร้อนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่ารสชาติเนี่ยมันจะเป็นยังไง ดีมาก โอเคครับ ต่อมาครับเราจะลองชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่อ่ะนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่ ตักมาราดลงบนนี้เลย นะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเป็นไงครับมันถ่ายยังแบบ ไม่ไหวเลยนะเนี่ยรู้นะครับเอาเลยครับเอาเลยครับนะครับ อู้ อร่อยมาก คือมันแบบ มันลงตัวมาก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 รสชาติเหมือนไข่ปูเลยนะครับ ไข่ปู เหมือนปูดอง น้ำปลานะครับ แต่ว่ามันไม่คาวครับ มันจะไม่ได้มีกลิ่นคาวเหมือนไข่ปูเลย ใครที่ทานปูดองน้ำปลาไม่ได้นะครับ ก็ อันนี้ทานได้แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่มีความคาวเลยโอ้อร่อยอร่อยมากนะครับ ภารกิจวันนี้นะครับก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับการลองทำไข่แดงดองน้ำปลาของพี่หมอครั้งแรกนะครับประสบความสำเร็จนะครับให้3ผ่านเลยนะครับผ่านผ่านผ่านไปเลยนะครับ <laughs> ให้3ผ่านไปเลยนะครับก็ใครที่สนใจนะไปลองทำกันได้นะครับ ตามเนี้ยสูตรเนี้ยตามที่พี่หมอบอกนะครับ <coughs> ทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์พี่หมอด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพจพี่หมอกันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่หมอนะครับก็สำหรับคลิปต่อไป จะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับพี่ MhorChamp อีกครั้งนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูไข่แดงดองน้ำปลากันครับผมจะเป็นยังไงนะครับวัตถุดิบต้องใช้อะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับ เมนูนี้นะครับผมถ้าจะเอาให้นัวนะครับให้หวานนะครับผมอันดับแรกเนี่ยเราต้องใช้ตัวของกระเทียมนะครับแล้วก็พริก นะครับผมนี่ สำคัญคือตัวนี้นะครับกระเทียมนะครับผมพี่หมอเนี่ยจะใช้เป็นต้นอ่อนกระเทียมนะครับซึ่งมันจะให้ความหอมนะครับแล้วก็ได้กลิ่นของกระเทียมที่มากกว่านะครับจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าต้นอ่อนกระเทียมเนี่ยต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าด้วยนะครับผมก็แนะนำนะครับให้เป็นกระเทียมเม็ดเล็กนะครับ เราก็จะใช้ประมาณ1กำมือ นะครับผมนี่เห็นไหมเอ่ยโอเค เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นพริกนะครับผมนี่อันนี้เราก็จะใช้เป็นพริกแดงจินดาแบบนี้นะครับผมแบบนี้นี่ นะครับโอเค ก็ วันนี้เราก็ใช้ประมาณกำมือหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่อันนี้แล้วแต่ความชอบนะแล้วแต่ความชอบใครชอบกินพริกเยอะก็ใส่เยอะใครชอบพริกน้อยก็พริกน้อยนะครับผมอันดับแรกนะครับเดี๋ยวจะหั่นกันก่อนนะครับ บางคนก็ไปทานกับข้าวสวยเปล่าๆนะครับก็ได้รสชาติเหมือนกับว่า ไปทานอะไรนะ ปูไข่ดองนะครับผมปูไข่ดองน้ำปลาเหมือนกันเลยแต่ว่าเขาบอกว่าประหยัดกว่าเยอะมากนะครับ โอเค กระเทียมเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นพริกจินดา
A few moments later.
โอเค พริกพร้อมกระเทียมพร้อมนะครับ เสร็จแล้วแบบนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกระเทียมดองครับ อันนี้เราใช้ของตาพริกไทยตามมือ นะครับหวังว่าสปอนเซอร์จะเข้าเร็วๆนี้ <laughs> ใช้แค่หนึ่งหัวก็พอนะครับ สำหรับตัวกระเทียมดองนะครับก็ฉีกมันออกมาได้เลยนะครับ
A few minutes later.
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการแยกไข่นะครับแยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกัน ก็ ขั้นตอนนี้นะครับผมใครที่อยากทานไข่ กี่ฟองนะครับ ก็ตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะครับ ซึ่ง พี่หมอนะครับผมก็จะเลือกใช้เป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนะครับผมเพราะว่าเราจะทานเป็นไข่ดองน้ำปลาเนาะมันจะเป็นไข่สดครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นไข่ออร์แกนิกได้มันจะดีกว่านะครับปลอดภัยกว่าด้วยนะครับโอเคครับแล้วก็สำคัญนะครับเรื่องรสชาติเนี่ย ไข่ออร์แกนิกจะหวานกว่านะครับจะหวานกว่ามากเลยนะครับเห็นได้อย่างชัดเลยนะครับไปลองดูได้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับผมพี่หมอก็จะดองสักเท่าไหร่ดี5 ฟองนะครับลอง5 ฟองดูก่อนดีกว่านะครับนี่ นะครับ เราก็ทำการแยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันก่อนนะครับ ขั้นตอนการแยกไข่ขาวไข่แดงง่ายๆครับผมเราปอกมันออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ เนี่ยครับแล้วก็ค่อยๆกลิ้งมันมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ เราก็จะได้ไข่แดงเรียบร้อยแล้วนะแบบนี้นะครับแล้วก็เทใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ สวยงาม โอเค อันที่สองนะครับ
12 seconds later.
สวยงามมาก็ครบ5ฟองแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำปลากันโดยการเอาน้ำปลานะครับไป ต้ม กับตัวของอันนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น น้ำตาลมะพร้าวซึ่งอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับก็จะมีความหอมแล้วก็หวาน มากเป็นพิเศษนะครับโอเคเดี๋ยวเรา หยิบกระทะกันมาเลยนะครับเอากระทะมา อันนี้ก็เดี๋ยวเราเปิดกระทะก่อน แล้วก็จะใช้ วัตถุดิบของการปรุงรสน้ำปลาต้องเรียกว่าก็เราจะใช้น้ำปลานะครับซึ่งพี่หมอเลือกใช้เป็นแบรนด์นี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเราต้องใช้น้ำของกระเทียมดองด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลมะพร้าว โอเค ซึ่งก่อนอื่นนะครับเราจะทำการละลายน้ำตาลก่อนนะครับอันนี้เราก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าว2ช้อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่มะพร้าวทั่วไปนะครับ มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ที่พี่หมอใช้นะ โอเคทีนี้เราก็คนครับ น้ำปลาต่อมาครับก็จะเป็นน้ำปลา น้ำปลาก็แล้วแต่ความต้องการนะครับ ก็ดูตามปริมาณไข่ของเรานะครับ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ แต่ว่าใครที่กะไม่เป็นนะครับ จะใช้ถ้วยนะครับ ในการช่วยกะช่วยตวงก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะครับ ช้อนเดียวพอนะครับ เดี๋ยวพี่หมอจะชิมให้ดูนะครับว่า มันจะหวานไหมนะครับ เดี๋ยวชิมนี้เลย มาชิมอย่างนี้เลยครับผม เราจะชิมอย่างนี้เลยนะ หวาน <laughs> หวาน เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะปล่อยเขาทิ้งเอาไว้นะครับ พักไว้ให้เย็นก่อนที่จะเทลงไปในไข่แดงของเรานะครับ ไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวไข่จะสุกนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว กลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันหายเย็นแล้วครับ โอเคครับผม ตอนนี้น้ำปลาของเรานะครับ ก็ เย็นลงแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาทุกอย่างใส่รวมกันนะครับ มาเริ่มจากการเอาน้ำปลานะครับ ใส่ลงไปในไข่แดงก่อนนะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่ะทางนี้ก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว กระเทียมแล้วก็พริกของเรานะครับ ลงไปเลย ก็เดี๋ยวมันก็จะทุกอย่างมันจะ ลงไปของมันเองนะครับ แล้วก็ปล่อยมันเอาไว้แบบนี้นะครับอ่ะ ให้ดู นี่ เห็นไหม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้1คืนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเราจะมาชิมกันด้วยนะครับอ่ะ เรียบร้อยครับผม พรุ่งนี้มาเจอกันครับ